យពុកម៉ែបងប្អូនអើយកម្របានឃើញណាស់លោកអ
กูแพ้คนกูไข่รถตัว
ើយ
สาวนี่เธอ ขับรถอีแตกแตกมาเต ผู้ไหนเขาเฮ็ด ฮะ ก็สิเป็นเธอละเป็นบ้าเฮ็ด เบิ่งดู บรรยากาศตอนเธอขับรถอีแตกแตกนั่น หญ้าต้นเดียวกับว่าเกิด นั่นไม่พัฒนาไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ ฉันอยากสิบอกโยของฉันนี่ ขับเครื่องบินไปนะจ้าหนู ฉันขับเครื่องบินไปนะฉันขับเครื่องบินไปล่ำฉันไม่ค่อยได้ตากแดดตากลม ฉันอยากจะบอกเธอว่า สิ่งที่เธอทำน่ะฉันทำด้วยได้หมดนั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่มันพัฒนาที่สุดคือ ฉันนั่งเครื่องจ้าฉันไม่ได้นั่งนี้แตกๆเนาะ ย่าไปล่ำไปยับให้ลูกน้องแลนน้ำกันเลื่อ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 น ตากแดดเหยียบขี้ดินขี้ดอนอยู่นั่น บ่เมื่อยติด เมื่อยมั้ง ฮะ เมื่อยมั้ง เมื่อยหรือว่าเมื่อย เมื่อย ของฉันนี่ขี่เครื่องบินออกล่ำ ออกไปไส้กระตางฉันบอกอะไรขี่รถว่าฉันขี่เครื่องบินสาว ไปขับรถแตกแตกเองผู้เดียวเลยเมื่อยไม่รู้เมื่อยปะเหนื่อยเป้าเหนื่อยเป้ากล้ามแขนขึ้นบ่ สำหรับหน้ารอดคู่บารมีเธอบอกขับให้ เขา ฉันนี่ ผู้นี่ขับ ไปฉันตลอดไปนานมากนี่อยู่ใกล้ๆฉันก็นั่งเครื่องบินไปจ้าสาว ฉันอยากจะให้เธอรู้ ว่าฉันน่ะสุดมาก บ่ค่อยได้แก่ขี้ดินขี้ดอกให้ยังเธอดอกแต่บางเธอกับเป็นอะไรโตนอยู่เด้ ขนาดไปไถนาเองพนันเขาก็ยังบ่เกิดอยู่ เอาไปรักษาตัว เออ ถ้าเป็นฉันนะแต่ฉันจะไปไถนาเองคือจะเธอนะป่านนี้คืนเขียวขจีแล้วเธอเบิ้ง ท่องยาฉัน อลังการงานสร้างบ่ อยากจะให้รับรู้ไว้ถ้ากูแพ้คนกูไข่ละตัว ถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่า เป๊ะบ่ เยี่ยม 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 พี่ ครูบารมีฉันอยู่ข้างฉันตลอดก็ไม่ให้ฉันไปลำบากลำบนหรอกจ้า